สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกคนรู้จักลูกอันนี้ไหมว่านี่คือลูกอะไร นี่ลูกใหญ่มากเลยทุกคน ใหญ่มาก มันคือ เสาวรสนะคะ เสาวรสยักษ์หรือ แตงสานะคะ จะเป็นเสาวรสนะคะ ซึ่งไม่เหมือนที่เรากินประจำแบบนั้นนะคะ อันนี้คือจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ ลูกมันจะใหญ่ แล้วก็มันจะยาวหน่อยนะคะ แล้วก็ลูกก็จะใหญ่ ข้างในก็จะเป็นเม็ดสีขาวๆ อ๋อซีดๆจางๆนะคะ แต่ว่ารสชาติของตัวนี้จะหวาน รสชาติจะหอมหวานอร่อยนะคะทุกคน จะไม่มีรสชาติเปรี้ยวสักนิดเลยนะคะทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวเรามา ผ่าดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่าแล้วนะ แทงแทง นี่ทุกคน เป็นอย่างนี้นะคะ ลูกใหญ่มากอะ คือลูกใหญ่อะ สีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซีดๆขาวๆเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ทุกคน เขาเรียกว่าเสาวรสยักษ์นะคะ หรือเสาวรสแตงสานะคะทุกคน นี่นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เด้อ หวาน หวาน กินแบบ ไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ กินง่ายมากตัวนี้นะคะ เสาวรสมีวิตามินสูงนะคะทุกคน วิตามินซีสูง ทานได้เลย อันนี้คือทานได้ทุกคนเลยนะคะ เพราะว่า มันไม่เปรี้ยวนะคะ ใครๆก็สามารถทานได้ แต่ไม่แน่ใจว่าตามท้องตลาดนี้เขามีขายที่ไหนบ้างนะคะทุกคน อันนี้คือปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ลูกใหญ่นะคะ แต่ว่า ข้างในนี้ไม่ คือข้างในอ่ะไม่ได้มี เมล็ดเยอะขนาดนั้นนะคะทุกคน เปลือกหนา เปลือกหนามาก เนี่ยค่ะ เปลือกตั้งแต่ตรงนี้มาถึงนี่เลย ข้างในมันจะมีแค่นิดเดียว อันนี้ไม่ได้ปรุงเลยนะคะทุกคนผ่าแล้วก็ กินเลย ทุกคนลองไปเซิร์ชหาดูนะคะเสาวรสยักษ์หรือว่าเสาวรสแตงสานะคะชื่อเดียวกันนะคะ คือชื่อสองชื่อแต่ว่าเรียกอันเดียวกันนะคะ เสาวรสแตงสาเนาะ หอม หอมมากเลยอะ กินไปนี่คือแบบรสชาติความหอมนี่คือแบบ ติดจมูกติดปากแบบ บอกไม่ถูก รสชาติหวาน เดี๋ยววันไหนว่างๆนะคะเดี๋ยวจะพา ไปดูต้นมันนะคะ อันนี้ไม่ได้ปลูกไว้ขายนะคะทุกคนปลูกไว้ทานเองนะคะ น้ำอันเนี้ย ยิ่งหอมอ่ะ ยิ่งหวานอ่ะ ทุกคนน้ำนี่ยิ่งหวาน หมดแล้ว ครึ่งต่อไป เดี๋ยวเราจะมากินต่อนะทุกคน หวาน น้องมาจากจ้ะ ฮะ ลูกนี้ลูกที่สองแล้วนะทุกคนลูกที่สองแล้ว กินแบบสดๆเลยนะคะทุกคน ได้ประโยชน์เยอะ ประโยชน์เยอะได้ประโยชน์เยอะที่สุดแล้วกินแบบสดๆไม่ต้องปรุงแต่งอะไร หมดแล้วคำสุดท้ายแล้ว น้ำนี่ยิ่งหวาน หมดแล้วค่ะ หมดแล้วจ้ะทุกคน เหมือนลูกมะละกออ่ะ เหมือนลูกมะละกอเลย ลูกใหญ่ แต่ไม่ใช่นะคะ มันคือเสาวรส